สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสบายดี มีความสุขกันนะคะ วันนี้ข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อความลับอะไรนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนอยู่เสมอในทุกๆวันเลยค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ วันนี้ตาจะไม่เช็คพลังงาน เพราะฉะนั้นข้อความลับจะเป็นอะไรกันมาดูกันนะคะ ใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ มามา ไม่เช็คพลังงาน เปิดไปเลย เปิดทาโร่ก่อนเลย อะไร เออ เปิดทาโร่ก่อนเลยค่ะ ตาขอห้าใบ เอ้ย สี่ใบใต้สำรับ ข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ เออ ก่อนเราจะไปดูกัน เรามาดูกันก่อนว่า พี่ไพ่วันเนี้ย สโลแกนพี่ไพ่ หรือว่าไพ่ใบไหนคือคุณในวันนี้ ตาขอหยิบใบหนึ่งนะ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรใบเดียว ความลึกลับ คุณอาจจะคนเป็นคนที่ดูลึกลับ หรือตอนเนี้ยคุณอาจจะต้องเลือกอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่คุณจะเลือกมันคืออะไรเนี่ย ตาไม่รู้หรอกนะ แต่ตัวตนของคุณหรือว่าคนที่ดูแลคุณกำลังจะบอกว่า เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคุณต้องเลือกอะไร อืม เนี่ย พูดถึงความลับใช่ป่ะ เออ พูดถึงความลับใช่ไหม ไพ่เนี้ยคือไพ่ความลับนะคะ ฉันไม่บอก เออ ใช่ไหม เดี๋ยวคุณจะได้รู้วันนี้แหละ เออ จริงๆ สุดๆ นะคะ มาดูกันค่ะ ข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ค่ะ ตัวตนคือคนลึกลับนะคะ ไม่บอกหรอกคุณตาฉันไม่บอกหรอกว่าฉันคือใครเออ โอ้ยไพ่ ไพ่หน้ากล่อง สวย Oh my gosh แหมกดดังเน้นเน้นหนักหนักแน่นและเน้นหนัก เท่านั้นพอนะคะ <laughs> ทุกคนจะบอกว่าคุณตาคะไพ่มีเจ็ดสิบแปดใบนะคะใช้ให้คุ้มหน่อยนะคะ ข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ การเปลี่ยนแปลง ใครโสด ยกมือขึ้น ใครโสด คุณจะเจอคนที่เป็น คนที่ support คุณ อาจจะเป็นมาเป็นคู่ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่จะมา support คุณ นะคะ อันนี้คือข้อความลับนะ ให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปถูกเส้นทาง อัศวินถือไม้เท้า หรือ คุณมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงใครก็ได้ที่คุณอยู่ใกล้ๆตัวอุปถัมภ์คุณ คุณจะได้ คนที่มา support นะคะ บางอย่าง เข้ามาหาคุณในเส้นทางที่คุณกำลังเดินไปข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนเดินไปตรงไหนกันบ้าง แต่คุณจงยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ เพราะคุณคือเก้าเหรียญ เก้าเหรียญคือคนที่รักตัวเองเป็นพอใจกับตัวเอง แล้วก็อยู่คนเดียวเป็น อยู่คนเดียวได้ หรือเป็นคนที่เป็นโสดก็ได้นะคะ หรือ ดูแลตัวเองได้ดี พอคุณดูแลตัวเองได้ดี จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดูแลคุณได้ดีด้วย อืม มันตรงไปตรงมานะคะ ใครที่รู้สึกว่าเงินไม่มั่นคง เดี๋ยวคุณจะได้อยู่ในเส้นทางที่การเงินของคุณมั่นคง ทั้งรับทั้งจ่าย แล้วก็มีใช้มีกินนะคะ ใครที่รู้สึกว่ายังไม่ได้งาน เปลี่ยนแปลง energy ตัวเอง เดี๋ยวคุณก็จะได้ เพราะว่าที่ไม่ได้แปลว่าคุณยังอยู่ไม่ถูกที่ หรือคุณยังไม่เจอ หรือเส้นทางนั้นมันยังไม่เผยเข้าเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวคุณจะเจอนะคะ ข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ เส้นทางที่จะไปข้างหน้า มันอาจจะต้องใช้การวางแผน แล้วรวมถึงการลงมือทำด้วย เพื่อที่คุณจะมีชีวิตตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงบั้นปลาย ที่ ที่ตาบอกไปแล้วก็คือมีกินมีใช้ใช่ไหม ที่คุณจะได้ไม่ต้องระแวงระวังระวัยเรื่องของการเงินน่ะ เส้นทางนั้นน่ะ คุณจะถูก ข้อความลับก็คือ คุณจะถูก ให้คุณเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของคุณ ไม่ว่าจะอาชีพ นิสัย mindset ใดๆ เพื่อให้เส้นทางนั้นที่คุณเดินไปอ่ะ มันถูกต้องมากที่สุด เดี๋ยวคุณจะได้รู้เอง นี่คือข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ อืม มาต่อกันค่ะ มีไพ่ Oracle เยอะ เพราะฉะนั้น ตาจะเปิดไพ่ Oracle เยอะมากๆ ไพ่ยานาโลกค่ะ เราจะไปแบบรวดเร็ว ฉับไว ไม่ทันตั้งตัว เออ บางทีก็ต้องเปิดอะไรบ้าง ทุกคนมันเบื่อ เออ หมายความว่ามัน มันเบื่อในเรื่องของ pattern เดิมๆ แล้วก็ต้องเปลี่ยน pattern กันไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตของเรามันจะต้อง ช่วงเวลาสำคัญเนี่ย เห็นปะ เราจะเปิดห้าใบ รวดเร็วไม่ทันตั้งตัวเห็นไหม ไม่ได้โกหกใดๆเลย พูดความจริง สามสิบเจ็ด คุณจะเจอคนที่มีความผูกพัน มากๆนะคะ ประสาน บางคนจะได้รียูเนียนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ยึดเหนี่ยวจิตใจใต้สำรับคือช่วงเวลาเร่งด่วนอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อืม ข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแบบรวดเร็วไม่ทันตั้งตัว หมายเลขอะไรบ้างนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด สามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ช่วงเวลาเร่งด่วนไม่ทันตั้งตัว ช่วงเวลาสำคัญกำลังเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะเปลี่ยนรวดเร็วมากด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ ไม่ให้อภัยใคร คุณจะให้อภัย บางคนยังไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ยังไม่มีเป้าหมาย คุณจะมีเป้าหมาย บางคนจะ คุณจะเข้าใจอะว่าเออ ตรงเนี้ยคือทางของคุณ ว่าเออ ทำไมคุณถึงต้องรอ ทำไมมันถึงยังไม่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะปิ๊งเลยว่า อ๋อ เข้าใจละ ฉันต้องรอสิ่งนี้สินะ แต่ยกตัวอย่าง ตาเองนั่นแหละ ไม่ต้องคนอื่นหรอก ตอนที่ตาหางานอะ ตาแบบ ร่อนเรซูเม่ เอ๊ะ นี่มันท่าอะไร ร่อนเรซูเม่นะคะ ทุกบริษัทที่อยู่ใกล้บ้าน เยอะมาก แต่ไม่มีใคร contract กลับมาเลยอะ no contract วันที่ตาแบบปล่อย ชอมอ เป็นวันที่ตัวตนของตา หรือไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ จิต จิต <laughs> วิญญาณของตา หรือว่า higher self แหละ บอกให้ตาแบบ ไปกดแอปหนึ่ง ซึ่งมันทำงาน เก้าโมงเลิก ห้าโมงเย็น แล้วมันเป็นตำแหน่งที่ตาแบบ เฮ้ย เขาเปิดมานานแล้วเหรอ อะไรเงี้ย ทำไมเราไม่เคยเห็นมันเลยอะ เออ แต่ก็เลยแบบ อยากรู้ว่า เออ จริงๆแล้วมันเลิกงาน ห้าโมงเย็น ทำงาน เก้าโมงจริงไหมนะ แต่ก็เลยโทรไปขอเขียนใบสมัคร แล้วก็ทุกอย่างมัน progress มัน มันเดิน timing มันเดิน ไปสัมภาษณ์ สามสี่ รอบ แล้วตาก็ไปซุบตัดหน้าคนอื่น นั่นเป็นเหตุผลที่ตากำลังจะบอกทุกคนว่า ทำไมจึงต้องปล่อย ทำไมจึงต้องไม่รอ นั่นแหละ คุณจะเจอช่วงเวลาเนี่ย ตาไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันบ้าง แต่ว่าตารู้ว่าสุดท้ายอะ เนี่ย จากไพ่หกใบเนี่ย สุดท้ายการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะดีต่อชีวิตคุณและครอบครัว โอเคไหมคะ ต่อ เออ ไปแบบนี้เลยนะ ขอสำหรับนี้สามใบ ข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้ ต้องเอาชนะให้ได้หมายเลขสาม เสียดายสิ่งดีๆในอดีต สี่สิบหก อยากเป็นจุดสนใจ สามสิบสี่ ข้อความลับจากไพ่คือ คุณชนะอยู่แล้ว เพราะว่าคุณมีจิตแห่งการเอาชนะอยู่แล้ว ต่อมาก็คือ ไม่ต้องเสียดายสิ่งดีๆในอดีต เพราะว่าอนาคตคุณจะเจอมากกว่าเดิม ไม่ต้องไปยึดติดกับอดีต และอีกหน่อยคุณจะเป็นจุดสนใจของของคนอื่นมากขึ้น คุณทำอะไร คุณประสบความสำเร็จแบบไหนนะคะ อืม นี่คือข้อความลับจากไพ่ เรามาต่อกัน สำหรับนี้สองใบค่ะ ไม่ต้องยึดติดกับอดีตค่ะ ต่อไปคุณจะแบบประสบความสำเร็จมากกว่า ว้าว สวยจัง คุณคือผู้นำอะ ถ้าสมมติว่าคุณเจอกับเรื่องราวใดๆ ที่มันไม่ค่อย work นะ ในชีวิตนะคะ จงรู้ไว้เลยว่า ขอให้คุณโอบกอดตัวเอง ขอให้คุณเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวความแข็งแกร่งนั้นมันจะนำมาสู่คุณ คุณจะเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณจะเป็นคนที่นำพาครอบครัวหรือว่าชีวิตของตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันสอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ คุณอยากจะทำอะไร คุณจะได้รู้ว่าคุณต้องทำอะไร หรือคุณจะเป็นดวงดาวหรือแสงอะค่ะ ที่เปล่งประกายนำทางให้คนอื่นๆ เป็นผู้นำคนอื่นๆ เป็นผู้นำคนอื่นให้ตื่นรู้ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นก็ได้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรยังไม่ได้ดั่งใจเลย ธุรกิจยังไม่ประสบความสำเร็จ งานยังไม่โอเค เดี๋ยวคุณจะได้ขึ้นแบบ บางคนอาจจะได้ขึ้นตำแหน่ง บางคนงานจะดีขึ้น ถ้าคุณยอมรับบางอย่างว่า เออ อันนี้มันไม่ work แล้วอะ ก็ต้องปล่อยมันนะคะ อ่ะ ขอดูสำรับนี้ สองใบค่ะ Passion หมายเลขเจ็ด โฟกัส หมายเลขสามสิบห้า ลงมือทำนั่นเอง แต่ขอเปิดไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับนี้สองใบค่ะ Emotion ยี่สิบสาม สาม โอเค อดทน <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึงนะ ตาเปิดหมดยัง โอเค โอเค หมดแล้วค่ะ อืม โอเค อืม ข้อความลับจากไพ่ถึงคุณในวันนี้นะคะ มีหมายเลขสามขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้คุณใส่อารมณ์ลงไป ขอให้คุณใส่ passion ลงไป ใส่แรงบันดาลใจลงไป ถ้าใครทำบางอย่างอยู่ แล้วมันดูจะไม่ประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ถ้าคุณมีวินัย คุณใช้ความสุข คุณใช้แรงบันดาลใจ คุณมีความสนุกใส่ลงไปในสิ่งที่ทำ สิ่งเหล่านั้นที่เป็นความสุขความสนุกความรัก มันจะไม่ทรยศคุณ วันนี้ ขอให้คุณใส่ใจ ใส่อารมณ์ดีๆ ลงไปในชิ้นงานที่คุณอยากจะทำ โฟกัสให้ถูกจุด สื่อที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปเสพ คนที่พูดกับคุณไม่ดีก็ไม่ต้องไปรับ ใครที่ กำลังทำให้คุณหันเหไปอยู่ในเส้นทางแห่งลบๆ ก็ชอมอมัน ชอหอมอ ก็พยายามจะแบบเออคำใบ้เนาะ จะได้ไม่ต้องโดนว่าอะไร ชอหอมอนะคะ ช่างมัน ช่างจุดๆมัน เออ แล้วก็ ขยันน่ะ อดทน มันจะมีป้ายบอกทางมา เออ มันจะมีป้าย หรือสัญญาณบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจักรวาลหรือผลผลิตที่คุณอดทนทำมา คุณโฟกัสกับอะไร คุณลงมือลงแรงกับอะไร สิ่งนั้นน่ะ มันจะเป็นผลผลิตในอนาคตที่จะให้คุณเก็บเกี่ยวและเติบโตนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหากับอะไร อดีตมันจบไปแล้ว คุณโฟกัสกับปัจจุบันเพื่อมีอนาคตที่มันดีกว่า หรือมันดีมากขึ้นในวันนี้ จงอย่าลืมว่าคุณคือเก้าเหรียญ คุณมีมัน มาตั้งแต่ต้น มาตั้งแต่ day one ที่คุณลงมาเกิด บนโลกนี้แล้ว คุณมีคุณค่า คุณมีเงิน คุณมี everything คุณมีทุกอย่าง ที่คุณลงมาเสียสละตนน่ะ ลงมาอยู่บนโลกนี้เพื่อหาประสบการณ์ใดๆ คุณเสียสละมา เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่มีอะไรที่คุณจะก้าวข้ามมันไปไม่ได้ โอเคไหม เออ ไพ่แนะนำสำหรับนี้ จะเอาไพ่ความรักอะไรเงี้ย เรามาใช้กับจิตวิญญาณได้หมดนะคะ ไม่รู้สิ แต่ก็ เคารพในพี่ไพ่อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าพี่ไพ่ก็แบบ เออ จะไปใช้กับความรักอย่างเดียวไม่ได้หรอก เราเอามาดูกันเลยว่าพี่ไพ่จะบอกคุณว่าอะไร ตาขอสามใบปิดจบนะคะ เอ็มบรา เออ ใช่ไหม นะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่งละกัน โอเคค่ะ แป๊บนึงนะทุกคน พี่ไพ่ค่ะ อยู่นิ่งๆ ขอหนู ขอหนู ขอหนูจับหน่อย ขอ ขอจับหน่อยได้ไหมคะ ขอผมจัดขอผมทัด ให้คุณโอบกอดตัวเองไพ่แนะนำนะคะ ชิ้นส่วนที่มันขาดหายไปวันเนี้ย เออ คุณคิดว่าจุดไหนมันคือรอยรั่วของคุณน่ะ ให้คุณโอบกอดมัน ตาอ่าน Great Test จบแล้วนะ แล้วตาก็รู้สึกว่า โอ้ มันเป็นอ่ะมันหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ตาถือว่าอ่านเร็วที่สุดนะคะ มันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่มันแบบ มันลึกขนาดนั้นอะแต่มันสนุกอะ เราก็เป็นเพียงความรับรู้ แล้วไอ้จิตใจเราอะมันชอบที่จะบอกเราว่า เธอคือร่างกายนี้นะ เธอคือตัวตนนี้นะ แต่เราแบบ แยกชิ้นส่วนอะ เหมือนสมมตินะยกตัวอย่างที่เขาเล่าเออเขาเล่าว่าว่า เออเรามี multiverse เรามี multiverse ใช่ปะตัวตนเราอะมันอยู่ในหลายๆมิติอะค่ะ แต่ว่ามิติเนี่ยที่เรามีกายเนื้อ เราเป็นส่วนเสี้ยวหนึ่งของ higher self เราอะ ที่ลงมาเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่าง เออนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ยังไม่ตื่นก็จะโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้พวกมืดใช่ไหม มันเอา มันให้เขาไปอยู่ตรงนั้น เขาก็จะไม่ตื่น เขาก็จะวนอยู่ใน สาม ดี อืม บางคนตื่น บางคนไม่ตื่น ตาเลยแบบ โอ้โห ขอบคุณนะ ที่ฉันตื่นรู้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตาจะบอกก็คือว่า โอบกอดตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไร เวลาคุณเจอความทุกข์อะ ให้ลองดูว่าฉันเท่ากับความทุกข์ หรือฉันคือ การรับรู้ว่าฉันทุกข์ ฉันเป็นเพียง คนที่รับรู้ว่าฉันทุกข์ แต่ฉันไม่ใช่เท่ากับ ความทุกข์ ฉันมีอารมณ์ทุกข์เท่านั้นเอง อืม นี่นะ โอบกอดตัวเองนะคะ ต่อมา อะไร โอ้โห เมื่อคุณจากโลกใบนี้ไป คุณจะเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลย นอกจากวิญญาณและความทรงจำที่คุณแบ่งปันให้กับคนบนโลกนี้ หรือกับคนที่คุณรัก นะคะ เห็นไหม ตาบอกแล้วว่าไพ่ความรักก็ใช้กับจิตวิญญาณได้ โรแมนต์ เออ เร็วๆๆเนี้ย คุณจะเจอคนที่ใช่แหละ ที่ตาบอก เขาจะกลับมาสนับสนุนคุณนะคะ หรือคนคนเนี้ยเขา ถ้าบางคนไม่ได้มีคู่อยู่บนนี้อะค่ะ บนโลกนี้อะไรเงี้ย เขาจะมาดลจิตดลใจคุณว่าคุณเนี่ยมีความรักอยู่แล้วนะ จะมาสนับสนุนคุณในบางเรื่องนะคะ โอเค อีกอันนึง จงมองลึกเข้าไปในหัวใจคุณแล้วคุณจะรู้สึกถึงความรักของคุณ ความรัก เอ้ย ของฉัน ของฉันคือ Higher Self นะคะ ความรักที่ Higher Self มีต่อคุณนั้นลึกซึ้งเท่ากับมหาสมุทร เขารักคุณโดยไร้เงื่อนไข วันนี้คุณรักตัวเองแล้วหรือยังนะคะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ รักทุกคนเสมอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ